สินของศาลสหรัฐไปเมื่อวันศุกร์นะคะที่ให้ Apple ชนะคดีที่ฟ้อง Samsung ในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ลอกเลียนแบบ iPhone แล้วก็ iPad แล้วก็มีคำสั่งนะคะให้ Samsung จ่ายค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินถึง สามหมื่นสองพัน ล้านบาท จากกรณีนี้เองค่ะทำให้การซื้อขายตลาดหุ้นในตลาดของเกาหลีใต้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา เรียกได้ว่าหุ้นของ Samsung ร่วงดิ่งลงต่ำที่สุดในรอบเกือบ สี่ ปีที่ผ่านมาค่ะ หุ้นของ Samsung Electronics ดิ่งลงถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เกาหลีใต้เมื่อช่วงเช้า ซึ่งเป็นการปรับตัวลงมากที่สุดในวันเดียวในรอบเกือบ สี่ ปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
해 외에서
นักวิเคราะห์บอกนะคะว่าสาเหตุนั้นก็เกิดมาจากนักลงทุนวิตกค่ะว่ารายได้ของ Samsung จะได้รับผลกระทบจากคำตัดสินของคณะลูกขุนที่ศาลสหรัฐในเมืองซานโฮเซรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อวันศุกร์
삼성 바이브 쪽으 로는 일 년 에 공 부하기 때 문에
ที่ชี้ขาดค่ะว่า Samsung Electronics ละเมิดสิทธิบัตรซอฟต์แวร์และการออกแบบที่ใช้ใน iPad และ iPhone ของบริษัท
추가 적인 재미도 쉽지 않겠지 만 일단 은 용기 쪽으 로 상 당히 좋.
Apple Incorporated ของสหรัฐรวม หก ใน เจ็ด สิทธิบัตร และสั่งให้ Samsung จ่ายค่าเสียหายแก่ Apple หนึ่งพันห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราวๆ สามหมื่นสองพัน ล้านบาท แต่ Samsung ก็ประกาศแล้วนะคะว่าจะยื่นอุทธรณ์เพื่อให้ศาลกลับคำตัดสินคดีละเมิดลิขสิทธิ์นี้ ขณะที่ Apple มีแผนที่จะยื่นขอให้ศาลออกคำสั่งห้ามจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของ Samsung ที่ลอกเลียนสิทธิบัตรของ iPad และ iPhone ในสหรัฐ โดยศาลนัดไต่สวนอีกทีในวันที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะ ซึ่งหากศาลสั่งห้ามจำหน่ายแน่นอนนะคะว่าเรื่องนี้ก็จะกระทบต่อรายได้ของ Samsung และนักวิเคราะห์ก็ประเมินค่ะว่ารายได้ของ Samsung จะหดหายไป สี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เกี่ยวกับปัญหาลิขสิทธิ์ คดีของสองยักษ์ใหญ่นี้ถูกจับตามองมากที่สุดหลังจากที่ทั้งคู่ยื่นฟ้องกันและกันในหลายประเทศ และเพียงไม่ถึง สิบ ชั่วโมงก่อนที่ศาลสหรัฐมีคำตัดสิน ศาลในเกาหลีใต้ก็เพิ่งจะตัดสินว่าทั้งซัมซุงและ Apple ต่างละเมิดลิขสิทธิ์ของกันและกัน และสั่งให้ทั้งสองฝ่ายจ่ายค่าเสียหายจำนวนเล็กน้อย และก่อนหน้านั้นเองนะคะศาลอังกฤษก็ตัดสินว่าซัมซุงไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์ของ Apple Apple ได้ยื่นฟ้อง Samsung ไปเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ เรียกค่าเสียหาย สองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และ Samsung ก็ได้ฟ้องกลับโดยเรียกค่าเสียหายเกือบ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากนั้น สอง บริษัทก็ยื่นฟ้องกล่าวหาอีกฝ่ายว่าลอกนวัตกรรมและเทคโนโลยีในอีกหลายประเทศ เช่นที่เยอรมนี ญี่ปุ่น อิตาลี และเนเธอร์แลนด์ แต่คดีในสหรัฐถือว่าสำคัญที่สุด และจะส่งผลถึงการจัดการกับสิทธิบัตรในอนาคต แต่คำตัดสินครั้งนี้ไม่กระทบสมาร์ทโฟน Galaxy เอส สาม ของ Samsung ที่เพิ่งจะวางจำหน่ายเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม และเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Samsung ที่มียอดจำหน่ายไปถึง สิบ ล้านเครื่องแล้วค่ะ